ผมธนชลคูณสวัสดิ์ผู้สมัครเป็นคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนเบอร์ 4 คนรวยเนี่ยเขาใช้เงินทำงาน มันก็โอเคสำหรับคนมีเงินนะครับแต่สำหรับเราท่านๆเนี่ยยังไม่มีเงินทำงานเขาจะกินกาแฟวันละแก้วละ200แก้วละ100อะไรเงี้ยเขาก็สามารถกินได้เพราะว่าเงินเขางอกขึ้นทุกวันนะครับวันละหมื่นวันละแสนอย่างเราท่านๆเนี่ยจะกินกาแฟแก้วหนึ่ง60 บาทเนี่ยก็ต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับเพราะว่าเรายังอาศัยเงินเดือนช่องทางเดียวเราเริ่มจากวันนี้เรายังมีความหวังก็คือเราไม่ใช้เงินทำงานแต่เราใช้มือถือใช้พลังสมองความคิดของเราเนี่ยให้ทำงานไปก่อนเราโพสเสร็จเราก็นอนให้ออนไลน์มันทำงานตอนกลางคืนเช้ามามีคนติดตามทำให้เรามีความหวังการติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นรายได้ก็จะตามมาสิ่งเหล่านี้ก็คือถ้าหากสหกรณ์เป็นสารเริ่มต้นให้เราเราก็จะสามารถมีความหวังมีรายได้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับผมขออาสามาเป็นตัวแทนของเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับในการที่จะผลักดันให้สหกรณ์ของเราเนี่ยเป็นความหวังของเพื่อนสมาชิกเป็นที่พึ่งให้สมาชิกอย่างแท้จริง